ปู่ไพวงษ์ follow IG แมท ภีรนีย์ส่งสัญญาณสะใภ้โบนันซ่าใกล้แค่เอื้อม แม้ความรักความสัมพันธ์ของนักแสดงสาวอย่างแมท ภีรนีย์คงไทยนะครับกับหวานใจนักธุรกิจหนุ่มอย่างหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์จะเกิดขึ้นพร้อมกับกระแสสังคมที่ไม่เห็นด้วย รวมถึงมีกระแสออกมาอยู่บ่อยๆว่าคุณปู่ไพวงษ์คุณพ่อของสงกรานต์นั้นครับไม่ค่อยปลื้มแมทสักเท่าไหร่ แต่นั่นก็คงกลายเป็นอดีตไปแล้ว และก่อนหน้านี้ครับก็อาจจะเห็นคุณปู่ไพวงษ์นั้นครับส่งสัญญาณเปิดใจรับสาวแมท โดยมีความเคลื่อนไหวเข้าไปกดไลค์ให้กับสาวแมทอยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่ได้ follow IG ของเธอ แต่ล่าสุดนั้นครับดูเหมือนเส้นทางการเป็นลูกสะใภ้ของโบนันซ่าของสาวแมทนะครับ ได้เดินทางเข้าใกล้เขาใหญ่ไปทุกทีแล้ว เพราะใน IG ของคุณปู่ไพวงษ์ ได้ follow IG ของสาวแมทเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า เอางานนี้ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นกับนางเอกสาวคนดังครับอย่างสาวแมท ภีรนีย์คงไทย อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ